สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่อารีรัตน์สวัสดีค่ะ แล้วก็ขออนุญาตนะคะ สวัสดีท่านผู้ชมนะคะ ที่กำลังติดตามแนนนะคะ จากช่องทาง YouTube นะคะ แนนค่ะฟอร์ดรัชดาค่ะ โดยทีมงานฟอร์ดสุดซอยนะคะ ที่ออโต้แกลเลอรี่ค่ะ วันนี้ขออนุญาตนะคะ มาส่งมอบรถให้กับพี่อารีรัตน์นะคะ ถึงหน้าบ้านเลยนะคะ แล้วก็ขออนุญาตมอบนะคะ กุญแจรุ่น XL Plus นะคะ แต่ว่าเป็นทรง XLT แบบนี้แล้วนะคะ ขออนุญาตมอบให้พี่อารีรัตน์วันนี้เลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะพี่ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ แล้วก็ขอบพระคุณนะคะ ที่ไว้วางใจแนนนะคะ ให้แนนมาส่งรถนะคะ ถึงหน้าบ้านเลยนะคะ เดี๋ยวถามคำถามพี่อาริรัตน์สัก2-3คำถามนะคะ พี่อาริรัตน์รู้จักแนนจากช่องทางไหนคะ
YouTube ค่ะ
โอเคค่ะ แล้วเห็นรถแล้วเป็นยังไงบ้างคะพี่
เท่มากค่ะ เท่มาก
เท่มากค่ะใหญ่ไหมคะพี่
ค่ะ ใหญ่ ใหญ่กว่าที่ดูใน LINE ในที่น้องแนนส่งให้ค่ะ
ค่ะดูใหญ่ใหญ่กว่าตัวจริงนะคะ
ค่ะใช่
โอเคค่ะ แล้วก็ แนนมาส่งรถที่ไหนคะพี่บอกท่านผู้ชม
ที่น้ำพองค่ะน้ำพองขอนแก่นค่ะ
ค่ะ โอเคค่ะวันนี้นะคะแนนก็มาส่งรถที่ขอนแก่นเลยนะคะ แล้วก็อยากให้พี่อาริรัตน์นะคะ ฝากอะไรกับท่านผู้ชมนิดนึงค่ะ ไว้ใจแนนยังไงถึงแบบว่าให้มาส่งรถอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็ ถ้าท่านใดสนใจ ที่จะใช้รถยนต์ขอแนะนำ น้องแนนนะคะ ฟอร์ดรัชดา
ค่ะ โอเค
ค่ะ
โอเคขอบคุณมากค่ะพี่อาริรัตน์ขอบคุณค่ะ แล้วก็ขอบคุณนะคะ ท่านผู้ชมด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่ารถคันนี้นะคะ แต่งอะไรบ้างนะคะ แล้วก็ความพิเศษนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นรุ่นแคปนะคะ XL Plus นะคะ แล้วก็เป็นโฉม 2021 แล้วนะคะ เป็นรถใหม่ล่าสุดเลยแนนถ่ายให้พี่ดูไหมว่าผลิตตอนไหนอะไรเงี้ย
ถ่ายค่ะ ถ่าย
ล่าสุดเลยนะคะพี่โอเคค่ะแนนจะถ่ายให้ดูนะคะว่าเลขเครื่องเลขถังเราอะไรนะคะ
ค่ะ
วันเดือนปีที่ผลิตอะไรนะคะ แล้วก็ลูกค้าจะได้มั่นใจนะคะว่ารถเราใหม่จริงๆ ไม่ใช่รถค้างสต็อก ไม่ใช่รถตกรุ่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วรถคันนี้นะคะ เราใช้ถึงปี 2021 เลยนะคะ เป็นโฉม 2021 แล้วนะคะ ใหม่กิฟๆเลยนะคะ เพราะว่าบางท่านนะคะ ที่แนนเคยเจอคือแบบว่าออกรถไปแล้วแล้วแบบเป็นได้รถเก่ารุ่นเก่าอะไรเงี้ยของแนนคือรุ่นใหม่แท้ๆเลยนะคะ แล้วก็รถสวยงามมากๆเลยนะคะ รถสีดำนะคะ เท่มากๆเลยนะคะ เห็นบอกว่าจะขับเผื่อจะขับเองด้วยนะคะพี่โอเคค่ะ คันนี้นะคะ 160 แรงม้าเลยนะคะแคป XL Plus เป็นรุ่นสปอร์ตนะคะ แล้วก็เป็นรถรุ่นใหม่เลยนะคะ 160 แรงม้าเกียร์ธรรมดา 6 สปีดนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าตกแต่งอะไรบ้าง อันดับแรกนะคะก็จะเป็นสกู๊ปนะคะ เป็นทรงสูงแบบนี้นะคะ เป็นเขาเรียกว่าเป็นทรงแบบมีตัวแรดด้วยนะคะทำให้แบบเต็มฝากระโปรงเลยนะคะทำให้รถแบบว่าดูดุดันมากขึ้นเนาะพี่เนาะแบบว่าดูแบบเท่มากขึ้นนะคะ เพราะว่าสกู๊ปแบบใหญ่มากๆเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะคันนี้นะคะจะใส่เป็นชุด F150 ให้ด้วยนะคะ F150 นะคะ คือเปลี่ยนทั้งหมดเลยนะคะ ทั้งกันชนด้านหน้าทั้งหมดเลยนะคะ กระจังก็เปลี่ยนมานะคะ F150 ซุ้มล้อก็ใส่มาเป็นของ F150 ด้วยนะคะ ส่วนกระจังนะคะ เราเลือกเป็นสีดำล้วนเลยนะคะ มาพร้อมกับไฟ 3 ดวงแบบนี้นะคะ พี่ลองกดไฟให้ลูกค้าดูก็ได้ไฟให้ท่านผู้ชมดูหน่อยนะคะ เป็นปลดล็อก
ตัวนี้ใช่ไหมคะ
เราก็จะเห็นเป็นแบบนี้เลยนะคะ เป็นไฟ daylight นะคะ แล้วก็มีไฟตัว C ด้วยนะคะ แล้วก็ไฟมัดแตงนะคะ ที่สำคัญไฮไลท์นะคะ ไฟมัดแตงตัวนี้นะคะ จะเป็นตาไฟสีขาวนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลยนะคะ ที่เห็นตรงนี้นะคะ จะเป็นไฟแบบสี่เหลี่ยมแล้วนะคะ ซึ่งไฟสี่เหลี่ยมนะคะ จะเป็นไฟแบบใหม่ล่าสุดเลยนะคะ ปกติเราจะเห็นเป็นแบบกลมๆนะคะ กรอบจะเป็นกลมๆ แต่นี่คือเป็นสี่เหลี่ยมให้แล้วนะคะ ก็ใส่ตัวใหม่มาให้เลยนะคะ พร้อมกับไฟ daylight ตรงนี้นะคะ เป็นไฟ daytime running light นะคะ แล้วก็ไฟ 3 ขีดนะคะ อันนี้ก็สวยงามมากๆ ชุดครอบไฟหน้าก็มีให้ทั้งหมดเลยนะคะ กันชนด้านหน้าก็คืนให้ด้วยนะคะ ไฟตัดหมอกก็ใส่ให้ด้วยนะคะ ครบครันมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูทางด้านนี้กันเลยค่ะ ฝากระโปรงไม่เปิดไม่ได้เลยนะคะ ตรงนี้นะคะจะมีโช้คให้คู่หน้าเลยนะคะ ต้องโชว์หน่อยเพราะว่า
ไม่ต้องยกเอง
ใช่ไม่ต้องยกเอง อันนั้นยังยกเองอยู่ใช่ไหมคะโอเคค่ะ
ใช่ๆ
ของเรานะคะของ Ford นะคะคือมีโช้คให้ฝาที่ฝากระโปรงทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็ไม่ต้องยกเองด้วยนะคะทำให้พี่แบบว่าสามารถแบบ เปิดฝากระโปรงดูได้ตลอดเลยนะคะ แล้วเครื่องยนต์นะคะ แน่นมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเป็นเครื่องยนต์ 2.2 นะคะ แล้วก็เป็นเครื่องยนต์ที่เป็นบล็อกใหม่แล้วนะคะ ตัวนี้เราเช็คระยะที่ 1 ปีเท่านั้นนะคะ หรือ 15,000 กิโลนะคะ แล้วก็เข้าได้ทุกศูนย์ทั่วประเทศด้วยนะคะ แล้วก็ฟรีค่าแรงให้ 5 ปีหรือว่า 5 ครั้งเลยนะคะ คือ option เยอะมากๆนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ เครื่องเนี่ยยกสูงขึ้นมาเกือบเท่าฝากระโปรงเลยนะคะทำให้เราลุยน้ำได้ถึง 80 เซนนะคะ หรือ 800 มิลลิเมตรเลยนะคะ ถ้าเราเห็นของอันอื่นน่ะเครื่องจะอยู่ต่ำกว่านี้ใช่ไหมคะ อันนี้ของเรายกสูงขึ้นมาเนี่ยพี่ลุยน้ำได้เลยนะคะ 80 เซนนะคะ แล้วก็ที่สำคัญแบตเตอรี่รับประกัน 1 ปีหรือ 20,000 กิโลนะคะ รับประกันตัวเครื่องจาก Ford นะคะ 3 ปีหรือ 100,000 กิโลนะคะ แล้วเราก็มีบริการช่วยเหลือรถฉุกเฉินด้วยนะคะ ในกรณีที่แบตหมดน้ำมันหมดยางแบนยางรั่วนะคะ โทรเรียกรถฉุกเฉินได้นะคะ ฟรีเหมือนกัน 3 ปีนะคะ แล้วก็ แต่น้ำมันหมดเนี่ยได้แค่ปีละครั้งนะคะเพื่อขับไปน้ำมันหมดเรียกรถฉุกเฉินได้ปีละครั้งนะคะ ทางด้านนี้นะคะจะเป็นที่พักหม้อน้ำนะคะ จะเป็นสีชมพูนะคะ แบบนี้เราก็จะได้เห็นว่าระดับน้ำอยู่ในระดับไหนนะคะ ปกติแต่ถ้าเราเห็นว่าน้ำมันลดลงไปนะคะ เราก็เติมน้ำเปล่าปกติแล้ววิ่งเข้าโชว์รูมได้เลยนะคะ แต่โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเวลาที่เราเช็คระยะปีละ1ครั้งเนี่ยช่างเขาก็จะดูแลให้เราทั้งหมดเลย มีอย่างเดียวที่เราเติมได้คือตรงนี้ค่ะ เป็นที่ปัดน้ำฝนใช่ค่ะ นอกนั้นเดี๋ยวช่างเขาดูแลให้เราทั้งหมดเลยนะคะโอเคค่ะ อันนี้ก็เป็นตัวเครื่องบล็อกใหม่ปี 2021
คือตรงนี้ถ้ามันคล่องเราสามารถเติมเองได้อย่างน้ำเปล่าเราธรรมดา
ใช่ใช่ค่ะใช่เป็นน้ำเปล่าปกติได้เลยนะคะ ปกติเนี่ยที่พักหม้อน้ำเราจะเห็นว่ามันจะอยู่ทางด้านหน้าแบบนี้นะคะแต่ถ้าเกิดเหตุปะทะด้านหน้าปุ๊บเราต้องจ่ายทางใช่
ใช่ครับ
มันตรงถ้าเราไว้ตรงนั้นเนี่ยมันก็จะ save cost เราด้วยนะคะ ก็จะประหยัดเงินได้อีก เดี๋ยวเราไปดูด้านข้างกันเลยค่ะ คันนี้นะคะแม็กก็สวยงามมากๆนะคะ คือพี่ก็แบบเลือกเองเลยนะคะ เพราะว่าคือรถเราอะสีดำพอแม็กเป็นลายแบบขอบเงินมันก็จะดูแบบดูตัดกันแล้วก็ดูแบบเท่ด้วย
เห็นอยู่ในโฆษณานะ
ใช่ค่ะ อันนี้ก็
YouTube เนี่ย
ใช่ ก็อันนี้นะคะจะเป็นแม็กนะคะลาย Extreme นะคะ เป็นก้านเงิน 6 ก้านนะคะเป็นก้านขอบเงิน 6 ก้านนะคะ แล้วก็ยางนะคะจะเป็นยาง Hankook นะคะ จะเป็นยาง all terrain นะคะ ซีรีส์จะอยู่ที่ 265/70 R16 นะคะ อันนี้คือเป็นขอบ 16 นะคะ แล้วก็จะเป็นยาง all terrain ด้วยนะคะเนี่ยเขาจะบอกว่าเป็น AT2 นะคะ ซึ่งอันนี้จะแบบว่าขับขี่ได้ดีกับทุกสภาพผิวเลย ถนนเรียบถนนขรุขระขับได้หมดเลย แล้วก็ไม่มีเสียงด้วยนะคะ ก็คือจะขับได้ตามปกติเลย แล้วก็แม็ก 16 เนี่ยลูกค้าจะบอกว่าเล็กหรือเปล่า แต่พี่เห็นแบบไม่เล็ก
อืม
แต่แก้มยางมันใหญ่
นะพี่ ใช่ เพราะว่ามันใหญ่นะคะแล้วก็เป็นยาง Hankook ด้วยนะคะ ก็คือจะวิ่งเรียบไม่มีเสียงเลยนะคะอันนี้ก็เป็นซุ้มล้อของ F150 ก็เป็นแบบนี้นะคะ ทางด้านนี้นะคะ อันนี้แนนใส่เพิ่มให้นะคะ เป็นบังโคลนนะคะ ปกติ XL Plus จะไม่มีบังโคลน อันนี้ก็ใส่เพิ่มให้ด้วยนะคะ ก็กันโคลนกระเด็นนะคะ ต่อไปด้านข้างนะคะ เป็นลายกราฟิกนะคะ ก็เราก็จะเลือกเป็นลายแบบเหมือนลายสายฟ้าแบบนี้นะคะซึ่งลายสายฟ้าเนี่ยก็จะแบบฮิตมากๆเลยนะคะ
ใช่ครับ
เพราะว่า ไม่เยอะมากนะคะ แล้วก็กำลังดีนะคะ เบ้ารองมือก็ติดให้นะคะ กันสาดติดให้ 4 ชิ้นนะคะราวหลังคาด้วยนะคะ แล้วก็ฟิล์มนะคะของเราเป็นฟิล์มเซรามิกเกรดพรีเมียมเลยนะคะ ซึ่งฟิล์มเนี่ย จะกันความร้อนได้ดีนะคะ แล้วก็เวลากลางคืนมองออกมาก็จะใสมากๆเลยนะคะ แล้วตรงเนื้อฟิล์มนะคะ จะมีคำว่าเซรามิกเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันเลยค่ะ คันนี้นะคะก็จะติดเป็นเบาะหนังนะคะ สีดำนะคะ ด้ายดำนะคะ เดินตะเข็บคู่ให้เลยนะคะ อันนี้ก็คือจะแบบว่าเน้นแบบว่าเรียบหรูนะคะ ซึ่งปกติแล้วค่ะเบาะหนังเนี่ยถ้าเราติดด้านนอกอะค่ะเขาจะใช้กาวติด เราจะได้กลิ่นกาว แต่เมื่อกี้พี่ขึ้นรถได้กลิ่นกาวไหมคะ ไม่ได้กลิ่นกาวนะคะ เพราะว่าเราเย็บขึ้นรูปขึ้นมาใหม่เลยนะคะ แล้วก็เราติดพรมกระดุมให้รอบคันเลยนะคะ แล้วก็สครับเพจนะคะ มีชายบันไดกันรอยด้วยนะคะ มีผ้าคลุมรถชุดอุปกรณ์ฉุกเฉินเนี่ยก็มีให้ด้วยนะคะ ในชุดอุปกรณ์ฉุกเฉินเนี่ยก็จะมีสายลากจูงสายพ่วงแบตไฟส่องสว่างฉุกเฉินนะคะเบาะแคปก็เป็นเบาะแคปแบบหนังให้ด้วยนะคะ แล้วก็ ที่สำคัญเลยนะคะคันนี้นะคะติดหน้าจอทัชสกรีนให้ด้วยนะคะ หน้าจอตัวนี้จะเป็นหน้าจอ Android นะคะ ซึ่งถ้าเราเชื่อมต่อ Hotspot นะคะ Hotspot Wi-Fi ของโทรศัพท์เราค่ะ มันจะทำให้เราเล่นแบบดูหนังฟังเพลงดู YouTube ได้เลย
ตามทุ่งตามอะไรได้หมด
ใช่ใช่ มี Facebook มีอะไรได้หมดเลย แล้วก็จอนี้นะคะ ก็จะมีกล้องบันทึกหน้ารถด้วยนะคะ มีกล้องถอยหลังผ่านหน้าจอนี้เลยนะคะ เวลาเราเปิดแอร์เปิดประตูเนี่ยเขาก็จะโชว์สถานะที่หน้าจอนี้ด้วยเหมือนกันนะคะแล้วก็พวงมาลัยของเราเป็นพวงมาลัยแบบ power ไฟฟ้านะคะ พวงมาลัย power ไฟฟ้าเนี่ยตอนนี้ต้องบอกว่าเป็นแทบจะเป็นเจ้าเดียวเลยนะคะ ที่มีแบบนี้นะคะ ซึ่งที่อื่นเนี่ยยังเป็นแบบพวงมาลัยที่แบบว่าต้องเติมน้ำมันอยู่แต่ของเราเป็น power ไฟฟ้าแล้วไม่ต้องเปลี่ยนน้ำมันเลยนะคะ ซึ่งแล้วพวงมาลัยแบบนี้คือจะดีตรงที่ว่า น้ำหนักเบานะคะ แล้วก็ควบคุมได้ง่ายนะคะ อย่างเวลาที่เราจะเลี้ยวหรือยูเทิร์นนะคะ ก็คือว่าเขาจะเบาหมุนแป๊บเดียวก็เลี้ยวได้แล้ว แล้วก็แต่ถ้าเราขับด้วยความเร็วสูงขึ้นเนี่ยพวงมาลัยจะหนักขึ้นทำให้รถเราเกาะถนนมากยิ่งขึ้น แล้วก็เราควบคุมได้ง่ายมากขึ้น เราจะขับด้วยความมั่นใจมากยิ่งขึ้นนะคะ พร้อมปุ่ม multifunction ที่พวงมาลัยด้วยนะคะ แล้วก็กระจกมองข้างปรับไฟฟ้าแล้ว
ใหญ่ใหญ่ดีเลย
ใหญ่นะคะพี่กระจกมองข้างก็ปรับไฟฟ้านะคะ
ใหญ่กว่าที่คิดไง
ใช่ ที่คิดเนาะใหญ่กว่าที่คิดเนาะพี่เนาะ
ครับ
กระจกมองข้างปรับไฟฟ้ากระจกประตูปรับไฟฟ้า
ก็ดู ปรับไฟฟ้าหมดเลยโอเค
ใช่ปรับไฟฟ้าหมดเลย แล้วภายในเดี๋ยวเวลาพี่นั่งอะค่ะ พี่ก็จะรู้ว่าเฮ้ยมันใหญ่จริงๆ แล้วก็มันก็สูงด้วย
เมื่อเข้าไปเมื่อกี้มันก็จะสูงเลย
ใช่สูงและกว้าง
มันโค้งกว่าตัวฟอร์จูนเราเนี่ย
อ่าสูงแล้วก็
เรามันใช้มานานแล้วไงตอนนั้นมันก็เลยชินๆมันใหม่
<chuckles> ค่ะ สูงใหญ่นะคะแล้วก็กระจกประตูนะคะ
โอเคครับสูงใหญ่อยู่
สามารถเลื่อนขึ้นเลื่อนลงออโต้ได้ด้วยนะคะคืออันนี้คือ
อืม
option ในราคารถ ยังไม่ข้าม 700,000 เลยนะคะ 600,000 กว่าเองนะคะ แล้วก็แบบ option แบบเยอะมากๆเลยนะคะ แล้วก็ทั้งลุยน้ำ 80 เซนพวงมาลัยเป็น power ไฟฟ้านะคะ เป็นพวงมาลัยแบบ e-part นะคะ
ครับ
ด้านหลังที่เห็นชัดเจนเลยก็นี่เหมือนกันค่ะแชสซีนะคะ เป็นอย่างใหญ่อย่างยาวเลยนะคะ ขึ้นรูปเป็นชิ้นเดียวเลยนะคะทำให้เรารองรับน้ำหนักการบรรทุกได้ถึง 1.3 ตันนะคะ หรือ 1,300 กิโลเลยนะคะ อันนี้
ดูยางอ่อนไหม
ก็คือ Ford ก็คือเคลมมาแบบว่าเป็นเขาเรียกว่าอะไรคะรองรับ
ดูยางมันอ่อนไหม
ไม่ค่ะไม่ค่ะ
จะเป็นทรงนี้
ใช่ค่ะ อันนี้คือรองรับน้ำหนักการบรรทุกได้ถึง 1.3 ตันนะคะ หรือ 1,300 กิโลเลยนะคะ แล้วก็ทางด้านนี้ roll bar เหล็กนะคะ ก็จะเป็น roll bar เหล็กแบบ Outlander อันนี้คือใช้งานได้จริงเลยนะคะ พี่คือแบบว่าสมบุกสมบันได้เลยนะคะ แล้วก็มีไฟเบรกให้ด้วยนะคะ แล้วก็ด้านท้ายนะคะ ก็จะเป็นชุดครอบไฟท้ายแบบนี้นะคะ แล้วก็กันชนท้ายก็เป็นแบบ Outlander เหมือนกันนะคะ อันนี้คือแบบเป็นลากรถนะคะ ตัวนี้เนี่ยก็คือว่าจะมีไฟ2ป้ายนะคะ แล้วก็มีตะขอลากรถด้วยนะคะ ด้านหลังก็จะมีฝาท้ายเป็นปลายดาบให้แบบนี้นะคะ แล้วก็ด้านข้างก็จะมีเป็นชุดครอบฝาถังน้ำมันให้ด้วยนะคะ ด้านท้ายด้านทำเป็นลายยางแบบนี้ให้ด้วยนะคะ ด้านหลังก็จะดูเท่ๆนะคะ กระบะ liner ก็จะเป็นของ Ford แท้นะคะ ส่วนด้านนี้นะคะก็จะเป็นไฮไลท์นะคะ ก็จะติดโช้คให้ฝากระบะท้ายแบบนี้นะคะ ของเดิมก็คืนให้ด้วยนะคะ ของเดิมที่คืนให้นะคะ ก็จะ มีกันชนด้านหน้านะคะ ชุดเครื่องเสียงนะคะ พวกของเดิมเนี่ยก็จะคืนให้ทั้งหมดเลยนะคะ เยอะไหมคะพี่ขออนุญาตค่ะเชิญ
เยอะค่ะเยอะ
ครบ
เยอะๆครบครบ
ครบค่ะครบ <chuckles>
ครบนะคะโอเคค่ะ อยากให้พี่ฝากอะไรกับท่านผู้ชมนิดนึงค่ะสุดท้ายแล้วค่ะ
คุณอาริรัตน์ฝากเลย
ค่ะโอเค
<chuckles> ก็
<chuckles>
ฝาก ผู้ที่ต้องการใช้รถนะคะ
สั่งทางน้องแนน
เออ
ค่ะ
ออนไลน์เลย
สั่งออนไลน์สั่งออนไลน์ผ่าน
ออนไลน์
น้องแนนเลยฟอร์ดรัชดาค่ะ
เราเจอกันครั้งแรกไหมคะพี่วันแรก
ค่ะ <chuckles>
เราคุยกันก็คือผ่านไลน์ผ่านอะไรตลอดเลยนะพี่เนาะแล้วไว้ใจไหมคะแบบคือมั่นใจไหมว่าแบบ
ใช่ใช่ ค่ะ ค่ะ ค่ะมั่นใจค่ะมั่นใจ
โอเคค่ะขอบพระคุณมากๆนะคะพี่ขอบคุณมากๆค่ะแล้วก็ท่านผู้ชมท่านไหนนะคะสนใจรถนะคะอย่าลืมนะคะโทรสั่งจองกับแนนได้นะคะแนนก็ไปส่งรถให้ถึงหน้าบ้านแบบนี้เลยนะคะอย่าลืมนะคะกดกระดิ่งให้แนนด้วยนะคะเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปที่แนนจะลงนะคะแล้วก็การตกแต่งรถนะคะแล้วก็การส่งมอบรถในจังหวัดต่างๆที่แนนจะไปนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะพี่อาริรัตน์ขอบคุณมากๆค่ะไปเดี๋ยวแนนพาใช้งานตัวรถ
<chuckles> ค่ะ ค่ะ
ให้พี่เขา ดูไหมคะหรือว่าให้พี่อาริรัตน์เลย
เออ แล้วก็มาดูแบบ
ได้ค่ะเดี๋ยวนั้นพาสตาร์ทรถ
คุณป๋าดู
คุณป่า <laughs> ให้คุณป่ามาสตาร์ทรถค่ะ
อืมสตาร์ทรถ
กุญแจรถโอเคค่ะ ค่ะ เวลาสตาร์ทรถนะคะเวลาที่เราเป็นเกียร์ธรรมดาใช่ไหมคะฟอร์ดก็คือต้องเข้าเกียร์ว่างนะคะแล้วก็เหยียบคลัตช์ทุกครั้งนะคะ พี่เหยียบคลัตช์แล้วก็เข้าเกียร์ว่างได้เลยค่ะ เกียร์อันนั้นเบรก คลัตช์ต้องเหยียบทางซ้ายขาซ้าย อันนี้ค่ะ
เดี๋ยวเรื่องห้อง
ค่ะ ปกติขับแต่เกียร์ออโต้แน่เลยพี่
ใช่ครับ
อืม
ใช่ไหม
ไม่ได้ขับนานแล้ว
นะครับใช่สตาร์ท โอเคค่ะอันนี้
ไม่ได้ขับนานแล้วเกียร์ธรรมดานะ
เรียบร้อยเกียร์ธรรมดาไม่ได้ขับนานเนาะโอเค
อืมสมองกลับมา
เปิดแอร์ก่อนนะคะอันดับแรกตรงปุ่มตรงกลางที่เป็นกลมๆ ตรงกลางนี่ค่ะตรงกลางสีดำ
นี่
ทางด้านนี้ค่ะ
เอาเนี่ย
ใช่ค่ะอันดับแรกคือเปิดแอร์เรียบร้อยแล้วนะคะพวงมาลัยนะคะเราปรับทางด้านนี้นะคะ ปรับขึ้นปรับลงทางด้านนี้ใช่ค่ะ
อืม บนล่างใช่ไหมครับ
ดึงเข้าหาตัวนะคะปรับ แล้วก็ปรับขึ้นลงได้นะคะพอได้ปุ๊บเราก็ล็อกเข้าไปค่ะ ล็อกดันเข้าไปโอเคค่ะอันนี้ก็ล็อกพวงมาลัยแล้วนะคะ
อืม
อืม
เบาะก็ปรับเลื่อนหน้าเลื่อนหลังได้นะคะ นี่
ประมาณนี้
อันดับแรกค่ะพวงมาลัยจะเบามากๆเลยนะคะ
เราอยู่
ใช่แล้วก็ ฝั่งขวานะคะจะเป็นในเรื่องของการขับขี่ฝั่งซ้ายจะเป็นในเรื่องของมีเดียนะคะซึ่งถ้าพี่มีรถหลายคันเนี่ยเวลาพี่ขับเนี่ยพี่จะสังเกตได้ง่ายๆเลยว่าพวงมาลัยเราเบาและควบคุมได้ง่ายมากนะคะแล้วก็
อันนี้พวกกระจก
ใช่ อันนี้จะเป็นในเรื่องของการขับขี่นะคะ เมนูจะเป็นเมนูภาษาไทยแล้วนะคะ จะบอกว่าประตูคนขับเปิดอยู่รถสตาร์ทอยู่เขาจะบอกแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ทางนี้เป็นหน้าจอรวมนะคะทางด้านนี้นะคะกระจกนะคะจะเป็นปรับซ้ายขวานะคะ
ครับผม
ถ้าเราจะปรับซ้ายเราก็ดันไปทางซ้ายปรับขึ้นลงทางด้านนี้ ขวาเราก็ปรับมาทางขวาปรับขึ้นลงนะคะ ถ้าไม่ได้ปรับก็ไว้ตรงกลางนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นไฟตัดหมอกนะคะ
ครับ
อันนี้เป็นไฟหรี่นะคะ ไฟปกตินะคะ
นี่ก็เปิดไฟหน้าปกติ
ด้านหน้านะคะ อันนี้ก็จะเป็นไฟ dimming หน้าจอนะคะ ปรับเพิ่มลดแสงนะคะ รถของเราพอติดไฟ Mustang แล้วเนี่ย เวลาเราสตาร์ทรถปุ๊บ ไฟจะติดทั้งหมดเลย จะเป็นไฟ daytime running light นะคะ เป็นไฟเหมือนไฟตัวท็อปเลย คือไฟจะติดตลอดเลย
ครับผม
ยกเว้นพอเราเปิดไฟปกติมันก็จะขึ้นเป็นไฟตรงตัวตากลมนะคะ ขึ้นเป็นไฟปกติให้นะคะ โอเค อันนี้ก็ไฟนะคะ แล้วก็ประตู อันนี้เป็น central lock นะคะ อันนี้เป็นฝากระโปรงด้านหน้านะคะ อันนี้เป็น central lock นะคะ อันนี้ไว้ใช้เปิดฝาถังน้ำมันใช่
ฝาถัง อ๋อฝาถังอยู่นี่
ฝาถังน้ำมันนะคะ ตรงนี้ เวลาเราเติมน้ำมันใช่
ฝากระโปรงอยู่นี่
เวลาเราเติมน้ำมันนะคะ เราต้องดับแอร์ ดับเครื่อง แล้วก็เปิดทางด้านนี้ทีละ step เนาะ เพราะว่าบางทีน้ำมันที่เราเติมปกติคือเติมเป็นดีเซล B7 นะคะ หรือว่าพรีเมียมได้นะคะ แล้วก็ เวลาเปิดฝาเปิดทางด้านนี้ได้เลยนะคะ กระจกประตูนะคะ อย่าเพิ่งเลื่อนขึ้นเลื่อนลงประมาณ 7 วัน เพราะว่าเราเพิ่งติดฟิล์มนะคะ เวลาเราเลื่อนลงมันจะเป็น auto แบบนี้
อันนี้เขาไม่ได้ปิดให้เราที่นู่นเราปิดที่นี่นะครับเราปิดเอง
อันนี้นะคะเป็น central lock เวลาที่เราขับรถออกไปสักระยะหนึ่งเนี่ย มันจะปิดเองอ่ะแต่มันจะแบบ
อ๋อ
เหมือน
เหมือนตรงฝาถังเหมือนประตูอย่างนี้ใช่ไหมครับ
เซ็นทรัลล็อก ใช่ค่ะ มันก็จะล็อกเองอัตโนมัติเลยนะคะ เมื่อกี้เลื่อนขึ้นกระจกแล้วนะคะ เป็นเลื่อนอัตโนมัติแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวนายไปอธิบายในเรื่องของ media ฝั่งนู้นนะคะ เดี๋ยวพี่อริรัตน์ฟั
เอาคุณยิงมา
ง
มีเดียด้วยนะ
ดูตรงนี้ก็ได้ค่ะใช่ค่ะ
ก็ดูอยู่เนี่ยก็ได้
เดี๋ยวนายไปอธิบายฝั่งนู้นเนาะค่ะ
อืม ๆ
เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ โทษนะคะ นี่นะคะ ไฟมาแตงก็จะติดแบบนี้นะคะ ขออนุญาตปิดฝาถังน้ำมันก่อนนะคะ เอ้ย ไปฝากระโปรงนะคะ ปึ๊บ แบบนี้นะคะ เดี๋ยวไปอธิบายในเรื่องของมีเดียนะคะ โอเค
นั่นครับ ผมถามแป๊บนึงเมื่อกี้ฝากระโปรงไม่ต้องกดตรงนี้ทำไมตอนนั้นเปิดตัวได้เลย
ไม่ค่ะ นันเปิดไว้แล้ว แล้วนันก็ไปดึงขึ้น
อ๋อเปิดไปแล้ว <laughs> นึกว่า
<laughs> นันเปิดรอไว้แล้ว
เปิดมือลงได้เลยเออมันก็ไม่ safe อยู่เนาะ
ค่ะ นันเปิดรอไว้แล้วเพราะว่าแบบจะถ่ายคลิปอะไรเงี้ย
โอเค
นันก็เปิดรอ
ครับ
แอร์นะคะ อยู่ทางด้านนี้นะคะ ปึ๊บ อันนี้เป็นความแรง นะคะ แอร์ฟอร์ดตู้ใหญ่มากที่เปิดแค่ขีดเดียวเนี่ยก็เย็นแล้วนะคะ เวลานั้นเปิดมานั้นเปิดขีดเดียวก็แบบหนาวแล้วอะค่ะ
ครับผม
แล้วก็แอร์จะมีทั้งหมด4ช่อง ช่องนู้นเย็นไหมคะ
เย็นเย็นเย็น
เย็นนะคะ ตรงนี้จะเป็นความเย็นนะคะอันนี้จะเป็นความแรงนะ
ครับ
ต่อไปนะคะ ไฟหรี่ค่ะ พอไฟหรี่จะติดตัว C กับตัวข้างบนเห็นไหมคะ ที่เป็นตัวนี้นะคะ ไฟตัดหมอก ไฟตัดหมอกเปิดอยู่แล้วเห็นไหมคะ ปิดอยู่แล้วนะคะ ไฟตัดหมอกนะคะ ไฟปกติค่ะ ค่ะ ไฟปกติค่ะ พี่จะเห็นตาไฟ มันจะไม่ใช่สีฟ้า จะเป็นสีขาวนะคะ ไฟเลี้ยวค่ะ ถ้าสีฟ้าจะเป็นแบบฟ้าเลย ฟ้าจ๋าเลย ไฟเลี้ยวค่ะ ไฟเลี้ยวจะเป็น3ขีดแบบนี้เลยนะคะ ไฟเลี้ยวค่ะ โอเคค่ะ ไฟฉุกเฉินค่ะ ติดหมดเลยนะคะ ไฟสูงค่ะ ลืมไฟสูง ไฟสูงคือไฟเข้มๆตรง เรียบร้อยค่ะ ติดหมดเลยนะคะ roll bar ก็ติดนะคะพี่ ไฟเบรกติดหมดนะคะ ไฟเลี้ยวค่ะ ติดนะคะ ไฟเลี้ยวซ้ายค่ะ ติดนะคะ ไฟฉุกเฉินค่ะ ไฟฉุกเฉินติดนะคะ ไฟถอยค่ะ เหยียบเบรกแล้วก็เหยียบคลัตช์ด้วยค่ะ ไฟถอยอยู่ด้านล่างเลยนะคะ น่ะติดหมดเลยนะคะ ตรงกล้องก็ติดนะคะ พี่เห็นนะคะ เรียบร้อยค่ะ เข้าเกียร์ว่างค่ะ